วัยรุ่นทางโคราชจ้า เฮ้ ยกใหญ่ซ้ายสะโพกไปน้ำกันเด้อจ้าเด้อทีมงานมากมายส่งเสียงดังๆเนี่ยจ้า เฮ้เฮ้ ยายแหลมที่ตัวสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวต่อย้อนไป อายุแก่ได้ไว้จากพอดีปะ พอทุ่มตกอะไรอุ่มเกียงกายอาชักแถวเรียงรายไม้ไปดูของดี พอลมหนาวก็พัดมายามราตรียายแหลมโซพีก็ออกมาที่เต้นลำ ชีวิตยายแหลมนั้นนา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยองนำ ฟังแกเล่าความรักยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปีกว่าพอทุ่มถึงก็ต้องมายืนระเรงอะไรรำทำเพลงให้ได้จังหวะดีๆ มาอยากยายาสายเอวก็ดีซ้ายที่ขวาที่เด็กเวลาที่กะตา โอ้ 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 โอ้โอ้ โอ้ ละนา โยกใหญ่ซ้ายสะโพกไปน้ำกันเด้อจ้า เฮ้เฮ้ บัดนี้ยายแหลมแกเล่า ผมยาวสีขาวเก้าจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารัง มีลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจปะเป็นอาชีพที่ต้องใช้การชูตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาได้แปลงกระเจ้าแววสาใจราจะดูก็ไปที่พัทยาหาดโพ ขอดูเอวสาวๆด้านหน้าเวทีหน่อยจ้า แม่จ๋าแม่จ๋าลูกน้ำแม่เด้อ บัดนี้อย่าแลมแกเล่า ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารัง มีลูกคอยนางพัดปีเอาใจฟ้าเป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกระเจ้าแววสาใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาบ้านโพ เฮ้ สู้เขาเด้อพี่เด้อ เฮ้ เสียงปรบมือสวยๆจ้า ผู้ใดปรบมือให้ถึงรางวัลที่หนึ่งนะจ้าเด้อ แม่นหยังพิธีกรโตมาตั้งแต่ขึ้นเวทีพุ่น
ไปสิตั้งแต่เจ้าของก็ยังตกเนาะ
เอา โอ้ยเนาะพ่อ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 มานี่พ่อ
จะว่า
พ่อพ่อ
มีอะไร
ลามีแนวให้พ่อเบิ่ง
ว่า
พ่อสังเกตเบิ่งบ่ผู้สาวนะ
ใส่
ผู้สาวใส่เสื้อเอวลอย
ใส่
ลายดอกไม้น่ะแม่ กางเกงขาสั้นน่ะสวยไหม
สวยมากเลย
โซออนเพิ่นเต้นกันแม่สองคนเต้นอยู่งอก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 อยู่ <laughs> ม่วนบ่จ้าพี่จ้าม่วนบ่ โอ้ย
อย่าเฝ้าถามอย่าเฝ้าถามกำลังดมยาดมอยู่
โอ้
เอาแม่เอาแม่
เมื่อก่อนคือสิมักเนาะเบิ่งส่งมักบ่จ้าอาจารย์น้องเตีย <laughs> สเปกบ่ <laughs> ว่าหยอกกันเนี่ยจักหน่อยเด้อจ้าเด้อวันนี้มาหาพ่อพ่อแม่ FC ทางโคราชเนาะจ้ามีแต่ผู้ตาหักตาแพงแต่บ่ตาหักตาแพงซ้ำอีหลาดอกเนาะจ้า
โอ้ยเฮาอย่าวางสันลูกเฮาต้องนั่นจะ
เอากับบ่มีไผย่องเนาะก็ย่องเจ้าของเจ้าพ่อโอ้ย <laughs> โอ้ยเนาะย่องเองคืนเองเนี่ย ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เฮ็ดกันหักโคตรอายก็ได้หักพี่น้องโดนจากเบิดใจสิอวยคืนจังได้ ละน้อบัดนี้ สองมือยกขึ้นมานะจ๊ะ ขอบพระคุณ1 วัน 1 ล้านวิวค่ะผลงานเพลงใหม่เนาะจ้ะ เปิดหน่วยเลยเด้หัวใจ พี่ยกให้อายไปคันไปยอม บ่สนคำไผดึงจองตับเดียวเลยน้องคือหักเป็นหักเลขมันมาออกโนกับไอ้มีคนใหม่แบบบ่เงินกันคักไอ้แค่มาตัวให้หัก ได้ใจแล้วไอ้ก็แซว ขอบคุณจ้า หงายท้องปังงางปานผู้กองนานหมอลำใจถือไอายเอาตีนยำหมุนบ่ยังมองดี พร้อมกันนะจ๊ะ ผู้บ่าวคนแรกกะแหบอกหักกะเหตุการณ์หักโคตรอายก็ได้หักที่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใดละน้อบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่พุนเตียอายละปีผากังย่างนี้โอ้ยทิมน้องสา ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันเด้อจ้าเด้อ ขอบพระคุณพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะคะ ที่เอ็นดูและฮักเพลงอีหลามาตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมาอยู่สู่มานำอีหลาอยู่สู่อุปสรรคต่างๆมานำอีหลาเนอจ้าเนอละค่ะขอบคุณแม่ FC ทุกคนเด้อจ้า หงายท้องปังงางปานผู้กองนานหมอลำใจถือกอายเอาตีนยำหมุนบ่ยังมองดี One two three ผู้บ่าวคนแรกกะแหบอกหักกะเหตุการณ์คักโคตรอายก็ได้หักที่น้องโกนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดละน้อบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่คุณตี ไอ้ละปีผากังย่างนี้โอ้ยทิมน้องสา ผู้บ่าวคนแรกก็อกหักเลยโอ้ยคือเสียใจแท้นอ การเวลามาลอยไปกลับมาเด้อจ้าฮักเจ้าของหลายๆเด้อจ้าเด้อขอบคุณค่ะ สนุกกันต่อกันละกันจ้า ขอบพระคุณเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ ร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนเด้อจ้า เสียงคนลือตะแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่ เอาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป ขอบคุณค่ะ โอ้พี่ชายหนุ่มที่ไอยอดรัก ขอบใจนักที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตรา แม่นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกิน แต่การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อย ทางเลือกก็น้อยมากมีด้วยหนี้สิน จึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากิน อยู่ที่เมืองอุดรยังไงจ้า เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา เฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายสิเฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นท่าอยู่ โยกย้ายส่ายสะโพกไปนำกันเด้อจ้า ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้า พร้อมกันนะจ๊ะ เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา เฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลาย สิเฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นท่าอยู่ เสียงคนว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา เฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป ส่งท้ายอีกหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันจ้า ส่งกับช่วงต่อไปกันแล้วกันจ้า
บ่าวเอกรัตนบุรีเพชรบ้านแพง สวัสดีพี่น้องครับ